Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่น คุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวเจ้านี่ครับ โอ้ยใหญ่มาก โอ้ย โอ้ย นี่ อ๋อบังหน้าผมมิดเลย Death Striker จากค่าย ZA นั่นเอง ถ้าผมชื่อพูดค่ายผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าอ่านแยกตัวว่า CA ZA หรือว่า SA ผมไม่มั่นใจนะครับเอาเป็นว่าชื่อ ZA ละกันนะจ๊ะ เจ้า Death Striker ตัวนี้เป็นซอยโมจีนนะครับ ตัวต้องใหญ่มากแน่เลยอ่ะ ดูกล่องดิ โห กล่องเท่าฝาบ้านน่ะใหญ่มากใหญ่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 นี่ดูหน้าชัดๆอ่ะ อึ๊บนี่ เฮ้ยตัวใหญ่นะ เท่อยู่นะ ด้านข้างกล่องนะฮะเขาก็จะบอกมาว่าประกอบเสร็จแล้วอึ๊บนี่ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้มีลูกเล่นอะไรบ้าง ด้านข้างก็อึ๊บ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกลับลำบากหน่อยนะ โอ้อยากต่อแล้วว่าอยากแกะอยากแกะอยากแกะเฮ้ยผมยังไม่ได้แกะเลยนะ ตัวน่าจะใหญ่แน่เลยอะไม่รู้จะประกอบยากไหม อ่ะเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปแกะเจ้า Death Striker แล้วไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ไปแกะกันเลย เอาละครับมาเราก็มาแกะเจ้า Death Striker กันดีกว่านะครับ ว่างานเขาจะเป็นยังไง โอ้ยเฮ้ยเอาจริงๆนะกล่องเนี้ยหนักนะเนี่ยไม่ใช่เบาๆนะเนี่ยอึ๊บเอ้ย โอ้ <laughs> ผมดึงไม่ออก โอ้ยอะไรมันจะแน่นโอ้โห ขนาดนี้โอ้โห โอ้โห โห โอ้ยที่ร้องโอ้โหร้องโอ้ยเนี่ยดูครับ ดู โอ้โหแผงเยอะมากอ่ะมา ดูทีละหลุมเลย มาถุงแรกนะฮะ ก็จะเป็นพลาสติกชิ้นสีเงิน นี่อย่างนี้ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นตัวหมุดนะครับตัวหมุดไม่ได้เป็นตัวนิ่มๆนะเป็นพลาสติกแข็งๆนะ แล้วก็ลงสีเงินมา ถุงนี้ชิ้นส่วนก็ลง detail มาให้หมดเลยนะครับดู พอดีซูมกล้องไปไกลหน่อยนะเพราะว่ากล่องมันใหญ่นะฮะ มาถุงที่2ถุงนี้ก็เป็นพลาสติกสีเงินอีกเหมือนกันน่าจะเป็นส่วนก้ามนะ ชิ้นส่วนเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ลง detail ลงรายละเอียดมาให้หมดเลยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ มาถุงที่3แผงนี้เป็นแผงสีทอง งานผมว่างานดีอยู่นะ ที่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยโอเคเลยนะ ต้องประกอบดูนะฮะว่าประกอบแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ว่า โมจีนเผื่อใจไว้ได้เลยว่าอาจจะต้องมีป้ายกาวคว้านรูตัดเดือยกันบ้าง อันนี้ก็เป็นพลาสติกชิ้นสีแดงนะครับ ลงรายละเอียดมาให้ ทุกชิ้นทุกแผงเลยนะครับที่หยิบมาเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ หูแต่ถุงมันเยอะจังเลยอันนี้ก็ชิ้นพลาสติกสีแดงนะครับอันนี้เป็นแผงเบิ้ลนะเหมือนกัน อึ๊บ อันนี้ก็เป็นพลาสติกชิ้นสีดำนะ น่าจะเป็นส่วนก้ามแหละครับชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย หู คิดว่าน่าจะต่อง่ายอยู่นะชิ้นมันเป็นชิ้นใหญ่ๆไม่เหมือน ซอยพวกไลเกอร์ที่เคยประกอบมาชิ้นมันจะเล็กๆหน่อยนะฮะอันนี้น่าจะเป็นเกราะนะครับสีอันเนี้ยเห็นไหม มันออกเป็นเหลือบม่วงๆนะครับสีสวยดีเหมือนกันแล้วก็ลง detail รายละเอียดทุกชิ้นเลยเหมือนกัน อึ๊บแล้วก็อันนี้ แผงด้านนี้แผงเล็กนี่เป็นแผงสีดำนะครับน่าจะเป็นพวกจอยอันนี้เป็นแผงนิ่มๆแล้วก็อันนี้เป็นแผงสีม่วงนะครับน่าจะเป็นเกราะด้านนอก เห็นไหมเอ่ย คือพอดีกล่องมันใหญ่อะผมโฟกัสมันไม่ค่อยได้ เอามา อึ๊บอันนี้เป็นชิ้นส่วนสีดำนะครับ ถ้ามันหลุดเฟรมหรือว่าพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็นแผงเบิ้ลเหมือนกันนะครับหน้าหลังเหมือนกัน ใช้ได้อยู่นะลงรายละเอียดชิ้นใหญ่แล้วก็ดูงานพลาสติกแล้วโอเคอยู่นะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะฮะ น่าเป็นพวกจอยครับอันนี้ แล้วก็แผงสุดท้ายของหลุมนี้อันนี้เป็นแผงสีม่วงนะฮะน่าจะเป็นพวกเกราะเหมือนกัน โหเยอะนะเนี่ยยังไม่เห็นคู่มือเลยอย่าบอกว่าต้องโหลดคู่มือมาประกอบนะ อุ๊บ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับเปิดเป็นหลุมๆไปเนาะ อึ๊บ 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 อึบ มา อีกหลุมหนึ่งกลับด้านก่อนอึบ มาถุงแรกเป็นแผงสีทองครับ อันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ ลงรายละเอียดมาให้เลยล่ะเนี่ยพวกชิ้นสีทองเนี่ย อันนี้ทองอ่ะสวยเลยนะ แต่ว่ามันไม่ได้ซ่อนรอยตัดนะครับมีซ่อนเป็นบางชิ้นนะบางชิ้นก็ตัด น่าจะมีโดนเนื้อกันบ้างแหละ อ่ะมา อันนี้ไม่รู้น่าจะเป็นส่วนขานะครับเป็นชิ้นสีดำ นี่ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนขาเหมือนกันเหมือนกับถุงเมื่อกี้เลย มีอีกไหม แล้วก็อันนี้เป็นส่วนอะไรเนี่ยไม่รู้แล้วน่าจะเป็นปลายขามั้งครับ ไม่มั่นใจนะฮะ แต่เป็นชิ้นส่วนแผงเนี้ยเป็นแผงสีเงินนะครับ จากที่ดูอ่ะพลาสติกโอเคนะลงสีมาให้โอเคเลยแหละแล้วก็ detail ลง detail ลงรายละเอียดมาให้ในแต่ละชิ้นเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ น่าสนใจน่าสนใจ โอเค อันนี้เป็นแผงสีเงินนะครับไม่รู้เป็นส่วนไหนเหมือนกัน สองแผงนี่หน้าหลัง จากการที่ประกอบ เบสไลเกอร์ไปนะฮะมันเป็นชิ้นส่วนชิ้นเล็กชิ้นน้อยอ่ะมันแอบจะหลวมบ้างหลุดบ้างแล้วก็ประกอบยากบ้างอันนี้ชิ้นใหญ่ๆผมว่าน่าจะต่อง่ายนะ นี่อันนี้น่าจะเป็นช่วงตัวแล้วนะครับ นี่โอ้โหดูตัวมันสิตัวเบ้อเลย โอ้ ตัวใหญ่มาก แล้วก็อันนี้เป็นแผงสีเงินครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกจอยเหมือนกันนะ จุดขยับเนี่ยน่าจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเพราะหนึ่งตัวมันใหญ่แล้วก็ส่วนใหญ่จุดขยับน่าจะเป็นพวกช่วงขาช่วงหางเนาะแล้วก็กล้าม อันนี้ก็เป็นแผงสีเงินอีกเหมือนกันนะครับ นี่ มาอันนี้เป็นแผงสีแดงออกชมพูชมพูอ่ะ เป็นห่วงห่วงกลมๆอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะให้มาทั้งหมด2แผงนะครับ ประกอบก็น่าจะรู้แหละ ตอนนี้ อันนี้น่าจะเป็นชิ้นส่วนหางนะฮะ ที่เป็นปืน แล้วอันเนี้ยไม่รู้เป็นชิ้นส่วนอะไรละ แต่แผงมันออกเป็นโทนสีเงินดำๆหน่อย ลงรายละเอียดลง detail มาดีนะแล้วก็อันนี้เป็นชิ้นส่วนใส่ครับ นี่ให้มา3แผงนะมีแผงเบิ้ล2แผงแล้วก็แผงใหญ่เนี่ย ไม่รู้อะไรเลยไอ้กลมๆนี่เป็นคอของซอยนะครับซอยทุกตัวจะมีคอ ผมจะออกเสียงถูกมิเนี่ยคอนะครับไอ้แกนกลางของมันนั่นเอง แล้วก็แผงสุดท้ายไม่ใช่แผงท้ายถุงสุดท้าย อันนี้เป็นชิ้นใหญ่นะครับก็น่าจะเป็นพวกช่วงตัวอีกเหมือนกันแล้วก็แผงด้านหลังนะครับ อ่ะ หมดแล้วทั้งหมดทั้งมวล โอเคไม่ต้องโหลดมีคู่มือนะครับแล้วก็ ดีคอน้ำถามว่าติดไหม ไม่ติด ประกอบเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะอย่างในเล่มนะครับมานับแผงกันดีกว่าโอ้โหมีกี่หน้าเนี่ยแผง มา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46แผง ไม่มั่นใจว่านับถูกไหมอ่ะขออีกรอบ1 2 3 4 5 6 7 7 7บวก4เป็นเท่าไหร่ <laughs> เอามา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12สิ <laughs> เอาไงดีเนี่ยแผงมันเยอะผมนับมั่วไปหมดแล้วเนี่ยเอามา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46แผงครับเอาเป็นว่าถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แอบมึนแอบงงแผงมันเยอะมากเอาเป็นว่าทั้ง46แผงเนี่ยจะรวมกันเป็นเจ้า Death Striker นะครับเอาเป็นว่าอีกแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรารีบไปประกอบเจ้า Death Striker ให้เป็นตัวแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าประกอบเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ตัดตะดัดตะแดนแล้วเราก็ประกอบเจ้า Death Striker จากค่าย SuperNova เสร็จแล้วนะครับเมื่อตอนต้นคลิปผมพูดชื่อค่ายผิดนะครับผมก็ว่าคุ้นๆใน ZA ZA นี่มันค่ายอะไรวะอ๋อมันคือค่าย SuperNova นะครับเจ้าตัวนี้ โอเคเลยนะประกอบง่ายในความรู้สึกผมให้ 80% คืออีก 20% เนี่ย มันจะยากไอ้ตรงส่วนชิ้นเล็กชิ้นน้อยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยโดยเฉพาะเนี่ยในตัวมันนะเดี๋ยวเปิดให้ดูอึบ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  นี่เนี่ยอย่างรายละเอียดเนี่ยข้างในตัวมันเห็นไหมฮะ พวกท่อไฟสีแดงพวกชิ้นส่วนสีทองพวกนี้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับมันทำให้เราประกอบยากในส่วนตัวผมประกอบยากเพราะนิ้วผมเบียดนิ้วผมใหญ่ไอชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยบางทีต้องใช้ครีมช่วยในการประกอบนะฮะถามว่ามีทากาวไหมมีครับมีเล็กน้อยเล็กน้อยมากๆจริงๆก็อย่างมีบางชิ้นที่มันเป็น เดือยชิ้นเล็กแต่ part ชิ้นใหญ่ให้มาประกบอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่อยู่ก็ต้องเอากาวแต้มแล้วก็ประกบให้มันอยู่แค่นั้นเองแล้วก็พวกส่วนเนี่ยอย่างก้ามอย่างเงี้ยจะให้งานมันเรียบร้อยมันประกอบไม่สนิทก็เอากาวแต้มๆหน่อยแล้วก็บีบให้มันแน่นๆนะฮะ ถามว่างานนี้เจ็บมือไหมเจ็บมือครับเจ็บมือแน่นอนคือจะมีพวกช่วงขาเนี่ยข้อต่อช่วงขาพวกเนี้ย มันจะประกอบไม่ค่อยลงวิธีแก้ง่ายๆเพื่อนๆใช้วัสลีนทานะฮะแล้วก็ค่อยๆหมุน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 มันเข้าไปก็จะลงเอง โดยส่วนตัวผมตัวนี้ประกอบมาก็มีบางจุดที่ไม่เรียบร้อย คือประกอบไม่ลง คือ <laughs> มันเจ็บมือแล้วว่าขี้เกียจบีบแล้วว่าก็เอาเท่าที่ได้ <laughs> ไม่รั้นที่จะ ฝืนให้มันแน่นนะฮะก็แต่ถามว่าน่าเกลียดไหมก็ไม่น่าเกลียดนะครับ โดยส่วนตัวเจ้านี่ใหญ่บิ๊กเบิ้มเต็มไม้เต็มมือมากๆครับ โอ้แล้วก็จุดขยับดีมาก แล้วรายละเอียด detail โคตรเยอะเลยฮะ มันไม่รู้จะเยอะไปไหนคืออย่างเนี้ยท่อสีทองตรงขาก็เปิดขึ้นมาโชว์ได้ รายละเอียดของก้ามก็เปิดขึ้นมาได้อีกโชว์ mechanic ข้างในได้อีกโอ้นู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยฮะเจ้าตัวนี้สำหรับใครที่เป็นแฟนซอย ไม่ควรพลาด อ้อ เคยมีคำถามมาถามผมเหมือนกันว่าเจ้าตัวเนี้ยกับเจ้าสามสีก็คือเจ้าเบสไลเกอร์มุราสเมะไลเกอร์ไลเกอร์ทั้งหลายนั่นแหละทั้ง3ตัว3สีที่ออกก่อนหน้านี้ ตัวไหนประกอบยากกว่ากันในความรู้สึกผมไอ้3ตัวนั้นนะครับประกอบยากกว่าด้วยความที่มันมีชิ้นส่วนเล็กชิ้นส่วนน้อยค่อนข้างเยอะ อันนี้จะเป็นชิ้นส่วนใหญ่ๆสัก 80% สักไอ้ส่วน 20% คือเป็น detail พวกท่อสีทองท่อสีแดงท่อต่างๆของมันล่ะครับที่ทำให้เราประกอบยาก นั่นแหละครับโดยรวมก็ประมาณนี้ สำหรับผมนะเจ้าตัวนี้ผมใช้เวลาต่อประกอบ วันละ 2-3 ชั่วโมงอยู่ 4-5 วัน5 วัน ในการประกอบเจ้า Death Striker ตัวนี้ให้มันเป็นตัวขนาดนี้นะฮะ ขอบอกเลยว่าเหนื่อยมากแต่ว่าพอประกอบเสร็จก็โอเคนะสวยใช้ได้เลยเท่เลยแหละดุดีดันดี เป็นแมงป่องผสมปูใช้ได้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  อ่ะเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะจับเจ้า Death Striker เนี่ยถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง <sighs> เริ่มแอบหนักใจจะถ่ายรูปมันได้ไหมเนี่ยมันใหญ่ล้นโต๊ะล้นฉากอยู่เนี่ย อ่ะถ้า คลิปนี้รูปออกมาไม่ค่อยสวยต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> เจ้าตัวมันใหญ่มากผมไม่สามารถเก็บได้หมดก็จะพยายามเก็บรายละเอียดให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันโอเค ไปดูกันเลย เป็นไงกันบ้างครับกับเจ้า Death Stinger จากค่าย SuperNova ตัวนี้ ใหญ่อลังการจริงๆโอ้ ถ้าใครมีเวลาต่อแป๊บเดียวก็คงจะเสร็จนะครับแต่ผมไม่ค่อยมีเวลาก็ใช้เวลาค่อนข้างนานหน่อย <laughs> ตั้งแต่ผมยาวจนผมเป็นอย่างเงี้ยละ <laughs> มันร้อนครับมันร้อนมันร้อนไม่ใช่อะไรเลยต้องไปตัดผมครับเริ่มถึงจุดแล้วถึงจุดที่ต้องตัดแล้วทนไม่ไหวแล้วครับ อ่ะเจ้านี่ถ้าใครเป็นแฟนซอย ย้ำอีกทีครับถ้าใครเป็นแฟนซอยแล้วชอบซอยตัวนี้ไม่ควรพลาดครับ ต่อไม่ยาก ต่อไม่ยาก ไม่ค่อยมีจุดที่จะต้องให้ตัดเดือยคว้านรูไม่มีเลย มันจะมีจุดที่ประกอบไม่ค่อยลงพวกข้อต่อช่วงขาเนี่ย แนะนำให้ใช้วาสลีนช่วยในการขยับเขาเรียกข้อต่อให้เข้ารูนั่นแหละ แค่นั้นเองง่ายๆ แล้วก็ที่เหลือก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับว่าจะแต้มกาวให้มันอยู่ไหมหรือว่างานไม่เรียบร้อยให้มันประกอบลงประกบกันลงรูลงรอยก็ใช้กาวช่วยก็ แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ ในเจ้านี่เขาจะให้ดีคอน้ำมา แต่ว่าผมไม่แปะนะ ไม่ไหวอะไม่ไหว ชิ้นมันเล็กเกิน อ่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างได้นะครับ ว่า ชอบไม่ชอบหรืออะไรยังไงก็อ่ะเข้ามาคุยกันได้ วันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจากกันก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ จะได้เห็นก่อนใครไงครับ เอาเป็นว่าวันนี้ Hobby Bear ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย Hobby Bear